สวัสดีครับบุ๋มพระรามห้านะครับ หรือติดตามบุ๋มทางช่อง YouTube Ford Channel Rama ห้า ได้นะครับ วันนี้นะครับมีรถแต่งหล่อๆอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้จัดได้ว่าหล่อครบเซ็ตทั้งภายในและภายนอกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวนี้เป็นรุ่นอะไร ตัวนี้เป็นตัว Next Gen Ranger นะครับ เป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส เรียกได้ว่าราคาถูกมากๆเลยนะครับ แล้วมาพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลย ราคาเพียง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาดูกันนะครับว่าตัวนี้แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนเลย กระจังหน้า เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำล้วนนะครับ ลูกค้า request มาเลย ส่วนตรงนี้นะครับเป็นชุดแต่ง Y นะครับ มาจากบริษัทของ Y โดยเฉพาะเลยนะครับ จัดให้หล่อๆรอบคันเลย มาดูด้านข้างกันนะครับ เพิ่มเติมครอบไฟหน้ามาให้ด้วยนะครับ ได้ดูรับกับตัวกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เลยตัวเทพมากเลยนะครับ ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ ยกมา สอง นิ้วนะครับ มาพร้อมปีกนกนะครับ เปลี่ยนลูกหมากเรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าครบเซตเลย ตัวคิ้วล้อก็รับกับตัวกันชนหน้านะครับ เป็นของชุด Y เหมือนกันนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ ตัวนี้ เพิ่มเติมสติกเกอร์นิดนึงนะครับ เป็นคำว่า Ranger แต่ตัวนี้ลูกค้าออกแบบได้นะครับ หรือเลือกแบบที่เรามีก็ได้นะครับ มีประมาณ เจ็ดสิบ กว่าลายนะครับ ไม่พอนะครับ ด้านหลังเรายังใส่ไฟท้ายให้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Full แอล อี ดี เลย มาพร้อมที่ครอบไฟด้วยนะครับ ด้านหลังก็ยังครอบมานะครับ เป็นตามโลโก้เลยครับ เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับ สีดำนะครับ เพิ่มเติมตัวอะคริลิกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ จัดหล่อๆ clean ๆแบบนี้เลย รถพร้อมส่งมอบทุกสีนะครับ ตัวนี้ดาวเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ได้ชุดแต่งหล่อๆเทพๆแบบนี้เลย หรือถ้าลูกค้าไม่ชอบชุดแต่งนะครับ เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะครับ ดาวเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ได้ดอกเบี้ยศูนย์ด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดแถมพื้นฐานให้ ยี่สิบ รายการเลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากผ่อนระยะยาว แล้วก็ไม่ชอบแต่งด้วย อยากได้แบบเดิมๆไปใช้งานไงครับ ฟรีทองคำนะครับ หนึ่ง บาทนะครับ ได้รถ สี่ ประตู เกียร์ออโต้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็น walk in หรือออนไลน์นะครับ ติดต่อบุ๋มมาได้เลย ศูนย์ เก้า สอง แปด แปด สาม ห้า เก้า แปด หก นะครับ ขอบคุณครับ